ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว
งั้นเลิกกับเขา เลิกกับเขาแล้วมากับผม
มันไม่ง่ายขนาดนั้น
คุณปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ผมรู้ว่าคุณรักผม
คุณต้องการที่จะจูบฉันไหม
คัด ต้องขอโทษด้วยนะเชลซี่ขอฉันคุยกับเธอหน่อยได้ไหม
อ๋ออ๋อได้ได้เลย
ผมว่าคุณดูประหม่าไปนะเชลซี่
ฮะอะไรนะประมาทเหรอไม่ไม่ไม่ฉันโอเค
อ๋อ คือผมก็แค่อยากจะรู้ว่าคุณประหม่าหรือเปล่าคือคุณเป็นแฟนผมนะ
เปล่าเลยฉันไม่ได้ประมาท คุณโอเคนะ
อ๋อใช่ผมโอเคผมเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้นี่
ถ้าไม่มีอะไรเรากลับไปถ่ายต่อได้ยัง
อ๋อได้สิกลับไปถ่ายต่อเลยนะผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ
<laughs> อดใจรอไม่ไหวที่จะไปกินข้าวกับคุณแล้วเอาละเริ่มถ่ายจากปฏิเสธหัวใจ
ใช่ฉันก็เหมือนกัน
คุณปฏิเสธหัวใจตัวเองไม่ได้ ผมรู้ว่าคุณรักผม
ฉันถามคุณจริงๆเถอะคุณอยากจะจูบฉันไหม
ครับ เอ่อเจฟ มึงชื่อเจฟใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
โอเคเจฟฉันว่านายเล่นสมจริงไปหน่อยนายช่วยแบบว่า drop การแสดงลงหน่อย
โอเคโอเคครับ
ไม่ต้องไปจริงจังหรือใส่อารมณ์ขนาดนั้น
รับทราบฮะ
นั่นเมียกูนะเว้ย action
คุณต้องการที่จะจูบฉันไหม
Cut เปลี่ยนไปใช้สตันแมนแทน
เอ่อสตันแมนเหรอ
โอเคนายเข้าไปเล่นเป็นเมียฉันรอให้ไอ้เจฟจูบนายแล้วค่อยเดินออกมาเข้าใจไหมไปได้
ขอโทษทีนะซีนนี้เป็นของฉัน
อะไรกันเนี่ย
ปฏิเสธใจเราจะถ่ายฉากนี้กัน
เออผมจะไม่จูบกับเขาหรอกนะ
ทำไมอ่ะ
ในสัญญาที่ผมเซ็นมันไม่ได้เป็นแบบนี้เนี่ย
เฮ้ยมันก็แค่จูบนะ action
โอ้ยปวดหัวเออผมผมทำไม่ได้ผมขอโทษจริงๆ
โอเคโอเคโอเคกลับมากลับมาเชลซี่เธอกลับไปเข้าฉาก เริ่มถ่ายจากปฏิเสธหัวใจ
คุณปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ผมรู้ว่าคุณรักผม
ตอนนี้คุณอยากจะจูบฉันยัง
Cut Cut ตรงนั้นเลยพอแล้ว เออจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของพวกนายหรอกนะเออมันเป็นความผิดของบทใช่
แต่ว่าผู้กำกับพวกเราชอบบทนี้
ใช่ฉันรักบทนี้เลยล่ะ
เฮ้ยเอามานี่ดิเดี๋ยว ไป เอาไปให้พวกเขาเลย พร้อมนะ
เออเออ
นี่มันอะไรเนี่ย
มันจะดีหรอครับ
เออ
ดีดิ
แต่ฉันว่ามันแหม่งๆนะคุณว่าไหม
อ๋อ
เอาล่ะพวกเราจะถ่ายกันแล้วเตรียมตัวให้พร้อม action
เออคือผมไม่ชอบคุณเลย
ใช่ฉันก็เหมือนกัน
โอเคงั้นบาย
ก็ได้ออกไป
โอเค คุณคู่ควรกับเขาไม่ใช่ผม
เราเป็นพี่น้องกันเถอะ
ผมรักคุณที่รัก
โอเคทีนี้ผมจะกอดเธอนะ
Cut cut เออไม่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 เอากอดนี่เอาบทมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นี่มันต้องแบบนี้ เข้าใจนะ
Action รู้อะไรไหม คุณน่ะมันคือไอ้โง่
ใช่ ผมคือไอ้โง่
คนที่ฉันชอบน่ะดูดีกว่าคุณอีก
อ๋อ ใช่ ผมหน้าเหมือนข้อศอกหมา
เขาคือชายที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จัก
ใช่ คุณพูดถูก
ยังไงฉันก็เลือกเขาเห็นหรือยัง
แม่ง เขาจะดูแลคุณได้ดีกว่าผม
นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว ยังไงเขาก็ดูแลฉันดีกว่าคุณอยู่แล้ว เออเออจะเป็นอะไรไหมถ้าฉันแค่แบบเอามือโอบเขา
โอเค โอเค เรามาลองดูกันนะ
โอเคไหม
คัด
นี่ คัด
อะไรอีกล่ะ
<laughs> ใช่ใช่มันต้องแบบนี้
คุณมั่นใจนะผู้กำกับผมว่ามัน
หุบปากนี่แหละมันดีที่สุดแล้วเว้ย Action
ฮัลโหล ฮัลโหล
เออนั่นใครพูดอะ
เออผมเจฟไง
คุณโทรมาผิดแล้วนะอย่าโทรหาฉันอีกได้ยินไหมใช่นี่แหละซีนที่ดีที่สุด เอาจริงดิ นี่มันเป็นหนังที่ห่วยแตกสิ้นดีให้ตายเถอะคุณมันบ้ารักคุณนะที่รักเฮ้ยพวกเรา
สุดยอด
เอาละปิดกองกลับบ้านกัน